ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ใกล้ไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหลล้อมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทย
แนวที่ผมอยู่อะครับมันค่อนข้างที่จะไกลมาก ต้องเดินเท้าไปด้วยซ้ำครับกว่าจะถึงคือรถอะไรแบบส่งเข้าสปต่างยากมากครับแต่ว่าอาหารการกิน หลักๆเลยครับก็ยังส่งถึงแนวหน้าตลอดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ยิงกันอยู่ครับถ้าแบบมันไม่มีข้าวกินครับมันไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาอยู่หน้าแนวจริงๆมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยยิงกันถึง8 โมงถึงเที่ยงอะไรครับมันไม่ใช่ครับ มันคือทั้งวันทั้งคืนครับแล้วฝั่งเขมรเนี่ย เวลากลางคืนมันจะชอบมาแหย่ มาแบบ มาหาอะไรทำตลอดครับบริเวณแนวหน้า มากวนให้ทหารไทยไม่นอนเพราะนั้นเรื่องอาหารการกินเรื่องแบบ สิ่งของใช้จำเป็นหรืออุปโภคบริโภค ต้องยอมรับจริงๆว่าทางผู้บัญชาแล้วก็กองทัพเลยครับดูแลได้ไม่เคยขาดเลยมาถึงแนวหน้าตลอด ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นมากๆไม่ว่าจะล้ำเข้าไปในแดนข้าศึกหรือว่า ลุกไปขนาดไหนถ้าเรื่องการส่งกำลังบำรุงยังแบบมีความต่อเนื่องแล้วก็ ยังสนับสนุนได้ตลอดก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่บำรุงขวัญของทหารแนวหน้าได้ค่อนข้างดี
ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ใกล้ไกล ต้องเป็น
เรื่องการสนับสนุนนี่ไม่มีเลยครับว่าจะไม่ถึง เพราะว่าทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะมอบให้เป็นส่วนเป็นส่วนก็คือส่วนนี้มารับส่วนนี้มารับแล้วก็รับไปแล้วก็แจกจ่ายกันทั้งหมดเลยครับ ก็ผู้บังคับบัญชาเขาจะจัดเป็นสมมุติว่าเป็นทหารพรานแล้วก็ทหารฝั่ง ปราสาทตาเมือนแล้วก็ทหารอีกฝั่งทางข้างก็คือจะให้ทุกหน่วยงานมารับแล้วก็ให้ไปแจกกันทีละฐานทีละฐานครับ อันนี้ไม่น่าจะว่าไม่ครบครับส่วนมากครบทุกที่ครับ ส่วนมากผมอยู่ตามฐานผมก็ได้รับครับ ครับ
ตื้นตันใจ คือมาม่าปลาป๋องที่ให้มา แล้วก็ข้าวทุกเม็ด นี่ผมซึ้งมากครับ ได้กินได้อยู่ แล้วก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และแม่ทัพภาคที่2ครับขวัญและกำลังใจผมครับตรงนี้ครับ นี่ ก็คือ สิ่งที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10มอบให้มาและท่านแม่ทัพภาคที่2ครับ นี่ครับ ทุกอย่างครับ อยู่ที่นี่ครับ ผ้ายันทุกอย่าง คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผมแล้วก็พระคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ ผม มีตรงนี้ยึดเหนี่ยวจิตใจผมถึงรอดมาได้ทุกวันนี้ครับ
เยอะมากครับของที่มาบริจาคให้ใช้ จนเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาให้ครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจหรือให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้ำใจของประชาชนที่มอบให้กับทหารที่อยู่ตามชายแดนนะครับ ที่ได้มอบสิ่งของต่างเครื่องอุปโภคบริโภค และก็ของจำเป็นนะครับให้กับทหารและก็ในส่วนของผมผู้ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา ระดับ กลางนะครับ ก็ได้มอบให้กับกำลังพลที่อยู่ตามแนวหน้าจริงๆ ก็ส่งถึงกันทุกคนนะครับ แล้วก็กำลังพลก็มีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยมนะครับ พร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อ สั่งครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย